สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อพ่อกับแม่เห็นเกรดฉัน จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย โอ้ยเกรดเทอมนี้ออกแล้ว อาจารย์เพิ่งจะให้ใบเกรดมา ฉันดูแล้วฉันอึ้งมากเลยอะแต่ก่อนฉันไม่เคยได้เกรดอย่างนี้เลยนะ ฉันทำได้ยังไงเนี่ย แต่ไม่บอกหรอกนะว่าฉันได้เกรดอะไรอะให้พ่อกับแม่ดูเองดีกว่า อันดับแรกเราก็ต้องเดินกลับบ้านเพราะว่าพ่อกับแม่ขี้เกียจมารับ เดี๋ยวแกก็บ่นว่า บ้านอยู่ใกล้ๆทำไมไม่เดินไปเดินมาเองสรุปฉันก็ต้องเดินไปเดินกลับอยู่ดี โอ้ยแต่ว่าเกมนี้สนุกเวอร์เล่นตั้งแต่สอบเข้าห้องสอบ ยันออกจากห้องสอบไปจ้า โทรศัพท์ก็ไม่เก็บใส่ซอง จนครูต้องเดินมายึดเอง กว่าจะได้มาก็ต้องอ้อนวอนครู เฮ้ยลูกที่ดีคือ ลูกแบบนี้ แม่ที่ดีคือ แม่ห้าง โย จ้าเอ้ย ว้ายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กลับมาแล้วครับ ไหนวันนี้สอบไม่ใช่หรอ เกรดออกวันนี้พอดีเลยนี่ลูกใช่ไหม ใช่ค่ะแม่เกรดออกวันนี้เลยค่ะ มีหรือเปล่าคะ ไหนพ่อกับแม่ขอดูหน่อย ในกระเป๋าค่ะ เป็นไงคะแม่เกรดเทอมนี้ เกรดเทอมเนี้ยหนูทำแบบนี่เจ๋งสุดๆไปเลยค่ะแม่ ไม่เคยได้เกรดอันนี้เลยนะคะ ตื่นเต้นนะที่ได้เกรดอันนี้ นี่เกรดหนึ่งเนี่ยนะลูก ติดศูนย์ทุกวิชาเลย ก็ม.2ก็มี ไปสายตอนไหน ทำไมเอะเกรดออกมาถึงได้ยากขนาดนี้ฮะลูก ฮะ ตั้งแต่มีโทรศัพท์มานี่เปลี่ยนไปมากเลยนะ โหแม่กว่าจะได้เกรดนี้มาทำตั้งนานแน่ ปกติจะได้เกรด4เกรดอันดับสุดท้ายเลยนะ นี่แหละเกรดหนึ่งอันดับที่หนึ่งน้อยเนี่ยน้อยฉันส่งให้แกไปเรียนไม่ส่งให้ไปเล่นโทรศัพท์ ดูเกรดดิ ดูเกรดดิเฮ้ย น่าโมโหไหมเนี่ย น่าตื่นเต้นมากกับแม่ ตื่นเต้นบ้านพ่อกันสิ บ้านพ่อก็อยู่นี่ไงคำ นี่ไงส่งให้แกไปเรียนแกไปมัวแต่ทำอะไรอยู่สอบไว้ตั้งแต่สอบ เฮ้ย ปีหน้าเทอมหน้าใหม่เลยนะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนสนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดlike กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย